เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็ต่อเนื่องจากเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อวานนี้ หลังจากที่ได้เห็นกายทิพย์แล้ว ก็มีความรู้สึกอิ่มเอมใจ มีความสุขตลอดนะ อิ่มเอมใจทั้งวันทั้งคืน มีอยู่เช้าวันหนึ่ง ห้องน้ำมันเต็ม พระมันเยอะ พระเณรเยอะ เพราะเป็นสำนักเรียน พระเณรเยอะก็ห้องน้ำเต็มก็ไม่ไหว เพราะว่าเราเนี่ยตื่นขึ้นแล้วจะต้องทำธุระส่วนตัวทันที ก็คาดเดาว่าห้องน้ำที่อาคารปริยัติน่าจะว่าง แต่ก็มีพระเณรอาศัยอยู่ที่อาคารนั้นด้วยนะ ก็เสี่ยงไป จะเดินไปธรรมดามันก็กระไรอยู่เนาะ กำลังอิ่มเอมใจในการปฏิบัติด้วย มีความสุขด้วย ก็เดินจงกรมดีกว่า <laughs> เดินจงกรมเลย หลับตาปั๊บเลย พุทโธ พุทโธ เห็นไหม เดินจงกรมยังเดินหลับตาโยม เพราะว่าไม่เคยเข้าปฏิบัติที่สำนักใดเลย นั่นเป็นครั้งแรกในการนั่งสมาธิ เดินจงกรมก็หลับตา บังเอิญได้ยินเสียงดังพับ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  จี้มาที่ศีรษะเราเนี่ย จี้มาที่ศีรษะเรานี่ก็ลืมตาเงยดูว่ามีอะไรบ้างที่จะมีตัวอะไรที่บินเข้ามา ก็ไม่เห็นเลยนะ ทั้งๆที่มันน่าจะวับแวบสักนิดหนึ่งไม่มี ไม่เห็นเลย มันอาจจะเป็นการมาเตือนว่าการเดินจงกรมเนี่ยอย่าไปเดินหลับตา เพราะอาจจะไปเดินชนอะไรได้ หรือสองอาจจะเดินผ่านทะลุเข้าไปอีกมิติหนึ่งได้ เขาก็เลยมาเตือนให้เราลืมตาขึ้น วันนี้ก็คงจะได้เท่านี้ก่อนนะ เพราะมันเป็นช็อตสั้นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยๆว่ากันใหม่ต่อ ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร